គេសบายថៃបានមកកត់
เขมรดีใจ ไทยไม่มง แม่โสเจียตา กระโดดตัวลอย ลูกตกรอบแรก ทีมงานซามหยามชูนิ้วใส่วีนา นับว่าเป็นปีที่มีประเด็นดราม่าเดือดจัดกว่าปีอื่นๆจริงๆค่ะ สำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ณ Impact Challenger Hall สอง นนทบุรีประเทศไทยพร้อมกับเจ้าของมงกุฎคนใหม่ สาวงามจากประเทศเม็กซิโก ฟาติมา บอส คว้าตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ไปครอง ในขณะที่ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ตกเป็นของ วีนาปวีนาซิงห์ ไปอย่างน่าเสียดาย ในขณะเดียวกันก็มีคลิปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียในนาทีจับมือระหว่าง ฟาติมาและวีนา กระทั่งมีการประกาศผลว่าตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ตกเป็นสาวงามประเทศเม็กซิโกอย่าง ฟาติมา บอส แม่ของ Miss Universe กัมพูชา และทีมงานถึงกับกระโดดโลดเต้นเหมือนกับว่ากัมพูชานั้นได้มงก็ไม่ปาน โดยในคลิปค่ะระบุว่า แม่ของโสเจียตา Miss Universe Cambodia และทีมงานแสดงความสะใจและดีใจที่ไทยแลนด์ไม่ได้มง บอกว่ามีความสุขที่สุดในชีวิตที่เห็นคนไทยผิดหวัง บอกลูกสาวรีบกลับมารับความสุขที่บ้าน และไม่น่ามาเหยียบแผ่นดินพวกเสียมเลย ลืมสภาพลูกสาวตัวเองตกรอบ โดยชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นคลิปดังกล่าวของกลุ่มคุณแม่ของแฟนนางงามกัมพูชา ต่างก็พากันคอมเมนต์มากมายค่ะ อาทิเช่น ประเทศตกรอบท็อป หนึ่งร้อยยี่สิบ กระโดดดีใจที่เม็กซิโกคว้ามง มีคนชูนิ้วจุดๆๆ อะไรขนาดนั้นอ่ะ Why you so much เขมร เข้ารอบก่อนเนาะ ค่อยมาคุยกัน อุตส่าห์เปิดศาลาเชียร์นางงาม โดยในหลายๆเพจค่ะ ตอนนี้ก็โฟกัสชี้เป้าไปที่ทีมนางงามเขมร ที่ทำกิริยาไม่สุภาพ ชูนิ้วใส่ภาพวีนาบนจอ มีการถามหากันว่า หนุ่มคนนี้เป็นใคร เป็นอะไรมากไหม บางคนบอกว่า มัวแต่ดูประกวดนางงาม เวียดนามเขาสร้างถนนไปที่เกาะฟูกวก ถึงไหนต่อไหนแล้ว รู้เรื่องเปล่า และบางคนเห็นแล้วเขาก็เหนื่อยใจค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า เฮ้ย เห็นแล้วก็สงสารเนาะ ความสุขเล็กๆที่พอจะหาได้ ทั่วโลกเขาโฮ พวกโง่มันกลับดีใจ ทั้งนี้ ประวัติของนางงามกัมพูชาคนดังกล่าวค่ะ มีชื่อว่า ไทเนียรี โสเจียตา หรือ ฟียาตา มิสยูนิเวิร์สกัมพูชา สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว เพื่อเข้าร่วมเวที มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในจังหวัดนนทบุรี แม้แต่ต้นสังกัดจะออกมาแถลงไม่ส่งผู้แทนกัมพูชาเข้าร่วมประกวดแล้วก็ตาม โดยเธอได้รับตำแหน่ง Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาในกรุงพนมเปญ และเป็นหลานสาวของพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลที่คนไทยนั้นคุ้นชื่อจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา